สวัสดีครับสวัสดีครับ เกมนี้เริ่มจาก ต้นกระดานเลยนะครับ เกมนี้เริ่มจากต้นกระดาน ฝ่ายขาว เป็น ม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ ฝ่ายดำเป็น ม้า ม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ เป็นโคน ผูกเม็ดนะครับ ม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ นะครับ ฝ่ายดำเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ ฝ่ายขาว เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ นะครับ ดูการขึ้นหมากนะครับ ม้าเทียมเม็ดซ้ายอาจารย์บุญบุญสืบนี้จะชอบใช้นะครับ ส่วนม้าขวาอิทธิฤทธิ์นี้เป็น หมากที่เป็นแชมป์ตั้งแต่ไหนแล้วล่ะครับ สมัยคุณทองคำคืออาจารย์สุด อาจารย์เซียนป่อง นะครับ ใช้แล้วก็ได้แชมป์ โอ้คือ ม้าขวานี่อาจารย์เซียนป่องนี่ถนัดมากนะครับ ทีนี้ ก็เลยพอดีมันมี เอ ไอ เนาะ เอ ไอ มันสามารถที่จะ ต่อสู้กันได้แล้วเราก็สามารถที่จะ เออไม่พอใจเราก็ค่อยทำทำไปทำไปทำมาตัวไหนที่ชนะผมผมก็เอามาลงแอดมินก็มาเอาลงนะครับ อย่างนี้ อ่านี่ครับฝ่ายดำเนี่ยกลัวทิ่มเบี้ยสะกดทับก็เลยกินยอมเสียนอกในนะครับ ยอมเสียนอกในไป นะครับ ครับ อ่าขึ้นไปกัน นะครับขึ้นขึ้นไปกัน เพื่อเอาเรือไปใช้งานทีนี้เขาขึ้นมาคู่นี้เราก็เลยเอาเม็ดลงมานะครับ เรากินเราเราไม่เอาโคนหรืออันนี้กินนะครับแต่เอาโคนกินก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไล่อีกทีหนึ่งนะครับ แต่นี้ผมจะสลับฝั่งอีกทีหนึ่งเนี่ยเกมต่อคือครั้งต่อไปผมจะสลับฝั่งว่า เมื่อฝ่ายดำแพ้ตอนนี้คือฝ่ายดำแพ้นะครับม้าผูกอิทธิฤทธิ์นานๆทีเราจะเห็น ม้าอิทธิฤทธิ์แพ้ม้าเม็ดซ้ายนะครับ ส่วนมากก็ยันแค่เสมอม้าเม็ดซ้ายนี่ส่วนมากก็จะยันแค่เสมอม้าอิทธิฤทธิ์ นะครับ แต่รูปนี้นี่ เป็น ที่เขาแพ้ ทีนี้เขาแพ้นี่อาจจะเป็นการที่เขาเสีย นอกในตัวนี้หรือเปล่านะครับ ตัวนอกในครั้งแรกนี่นะครับ เสียนอกในสองครั้ง นะครับ นะครับ เสียนอกในสองครั้ง ทีนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เขาแพ้หรือเปล่านะ อันนี้นะครับก็ ค่อยๆไล่ไปนะครับค่อยๆไล่ไปให้ละเอียดอีกทีหนึ่งว่า มันมันจะเป็นรูปไหนเป็นการฝึกตัวเราเองด้วยล่ะครับสำหรับผมนะครับเป็นการฝึกตัวเราเองด้วยว่าเนี่ยนี่เรายันไว้นะครับยันไว้ เบี้ยสูงริมกระดานเพื่อไม่เพื่อ ไอ้ตัวนี้จะเป็น ตัวกันไม่เข้าแปรขบวนมาทางด้านนี้นะครับ นะครับ เราไม่ยอมกิน นะครับ เราไม่ยอมกินเราดันเข้าไปนะครับ เพื่อเพื่อกันแปรขบวนของเขานะครับในในมันเป็นใน ความคิดเล็กๆของเรานะครับ นะครับทีนี้เราก็มากิน นะครับ หมาเขายอม กินครับ หมาเขาเขายอมแลกมานะครับ นะครับ ทีนี้ก็เหลือเรือกับโคนนะครับ เรือกับโคนผมเห็นจังหวะว่าในรูปหมากนี้นะครับเราเป็น ทางเราได้เปรียบนะครับพื้นที่เราได้เปรียบก็ แลกเรือครับ นะครับก็แลกเรือนะครับ นี่ครับก็ยกไปแลกเรือนะครับเขาไม่ยอมแลกผมเห็นได้เปรียบแล้วผมก็ลอกแลกเรือนะครับแลกเรือ แล้วก็ขึ้นโคนไป นะครับ ทีนี้รูปอย่างนี้มันพอมองง่ายนะครับว่าเออ ฝ่าย ดำได้แอบฝ่ายขาวได้เปรียบนะแล้วก็ค่อยๆไล่ นะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ เท่าที่ผมไล่มาตอนนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่เร็วเร็วสุดนะครับคือเจ็ดสิบทีจนนะครับเป็นเกมที่เร็วสุดเจ็ดสิบทีจนนะครับ ส่วนรูปหมาก ที่เป็น รูปแบบการป้องกันอื่นๆนะครับเดี๋ยวผม ค่อยๆอธิบายไปใน อันไหนที่ว่าเหมาะสมหรืออันไหนที่คิดว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้เรา สามารถ มีมีความรู้ขึ้นนะครับมีวิธีการเล่นหมากที่ทำให้เรา ได้ความรู้ขึ้นก็จะเอามามาแชร์ให้ดูนะครับมาแชร์ให้ดูนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรนะครับไม่ได้เก่งอะไรแต่ก็อยาก อยากจะอยากจะเล่นอยากจะ อะไรพอดีมันมีนี่แหละครับมันมี เอ ไอ ที่เรา ที่เราแก้ได้ที่เราอะไรได้แล้วเราค่อยไปฝึกตามทีหลังอันนั้นเป็นความคิดของผมนะครับเป็นเออตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่งหรือผมอธิบาย เดี๋ยวผมแยกอธิบายก็แล้วกันนะครับรูปเมื่อกี้นี้มันมีรายละเอียดอยู่พอสมควรถ้าขึ้น รูป โคนคู่ทั้งคู่นี้นะครับนะครับ ถ้าเราไล่ไม่ดีฝ่ายดำเขาจะจะหลุดมาทางด้านหลังโคนเรานะครับทางด้านหลังโคนเราทำให้เราไล่ยากเมื่อไล่ยากนี่ ตาไล่มันก็จะนานขึ้นนะครับ นานขึ้นเผื่อเผื่อเขาหนีได้ดีก็คือไม่จน นะครับ คือตัวตัวเราไม่ได้ว่าเราชนะหมากเขาถึงขนาดนั้นแต่เราได้เปรียบทางเขา นะครับตัวที่ว่าเราได้เปรียบทางนี่แหละครับมันเป็นโอกาส ที่เราจะต้อง รักษาทางของเราไว้นะครับรักษาทางของเราไว้ เพื่อ ได้เปรียบทางครับพอได้เปรียบทาง เมื่อเราได้เปรียบทางเราก็หาทางชนะไอ้ตัวนี้นะครับดูแล้วว่าเบี้ยเขาขวาที่เขาจะหงายแล้วก็ดึงกลับมาได้เนี่ยนะครับก็ยังเวลาอีกนานอยู่ในระหว่างนี้เราน่าจะไล่จนก็เลยยอม นะครับ ยอมแลกตัวนี้อีกอย่างหนึ่งมันได้เป็นเบี้ย เบี้ยคู่อย่างนี้ครับ เบี้ยคู่นะครับ เบี้ยคู่ เบี้ยคู่นี่ถือว่าเป็นเบี้ยมี มีประสิทธิภาพนะครับเป็นเบี้ยที่มีประสิทธิภาพส่วน โคนกับเม็ดของเขาก็ แตกแตกกระเจิงไปนะครับแตกกระเจิงไป นะครับเราก็ย้ายไปลุกนะครับ นะครับ เบียดขุนเข้าไปนะครับเขาทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ลุกจน นะครับลุกจน อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้าสนใจในรูปแบบการต่อสู้หมากระหว่างหมากตัวไหนตัวไหนก็แนะนำมาได้นะครับเดี๋ยวผมเอามาลงแล้วก็ค่อยๆไล่ไปทีละช็อตทีละช็อตนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ